สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้กระแตน้อยก็ได้เมนู กุ้งค่ะพี่น้อง กุ้งมังกร แต่ว่า ตัว mini size ไซส์น้อยค่ะพี่น้องจัดมากับน้ำจิ้มซีฟู้ดบักแตงแหน่แล้วก็ผักโหระพานำอ่ะมาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
มาครับมื้อนี้ มากินกุ้งนำกัน
ลีลาพุ่นนะ ทั้งหัวนี่คือสิแกะบ่ทันได้ดอกเนาะ โอ้ย นี่ หลุดออกจั่งซี้เลย หัวมันเอาไว้อันนั้นทีหลัง หาที่วางก่อน
ใส่
เป็นจั่ง
มันใส่น้อยหน่อยน้อง ใส่ปานกลาง
แต่ว่าเนื้อ จัดมาแบบหนึ่งค่ะ เนื้อแน่น น้ำจิ้มก็เด็ดแรงแซ่บ
มันยังครับ
น้ำแล้วสักก่อน บักถั่ว เนื้อมันก็คือกันกับกุ้ง ก็กุ้งขาว ไปจั่งซั้น โหระพาหึ่น
มันแก่แล้ว
มันมีเนื้ออยู่เดะ อันนี้ก็ได้มาจากอ้ายค่ะพี่น้อง <laughs> อ้ายเพิ่นสั่งมา แต่ว่าเพิ่นกินแต่หลายมื้อแล้ว เพิ่นก็ยังก็เฮ็ดซาซิมิ แต่ว่ากระแตน้อยจัดเอาแบบสุก เนื้อมันแน่นดี
กุ้งแกะง่ายเนาะ
แล้วก็ทิชชู่ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด เห็นบ่ มันมีเนื้อ เอาไว้แกะกินทีหลัง แต่ว่ามันแกะออกง่ายดี มันหวาน ไปเลาะหาเห็ด แต่ว่ามากินกุ้งมังกรบ่ได้ โตพอประมาณ ถ้าเอากินกับน้ำจิ้มแซ่บ จกหัวตัวนี้ก่อน มันมีเนื้ออยู่ในหัวตัวนี้ หัวใหญ่ๆ แต่ว่าโตมันก็เนื้อแน่นดีเด้ แบบพอดี แกะง่ายพร้อม
แกะให้ ตัวพอดีคำ
<laughs> เพราะว่าเราหนีบอันนี้มาแล้ว มันก็แกะง่าย รู้สึกว่าแดดแฮงเนาะ มื้อนี้มีแต่ผู้หมานเห็ดปวก
แต่น้อยบ่ได้
มันออกนำห้วยบ่ คันถามว่านำภูก็อัน เห็ดละโงก เห็ดละโงกออก น้ำจิ้มแซ่บเนาะ กินกับกุ้ง แมงวันมากวน มึงเอาตูดออกก่อน ไปพูด เฮ้ย บ่สิแล้ว มาบินกวน
แซ่บครับมื้อนี้ กินกุ้ง กุ้งมังกรตัวเนาะ กุ้งมังกรไซส์บ่ใหญ่ปานใดครับ ไซส์ธรรมดาเนาะครับเนาะ
ไซส์ปานกลางพอดี แบบพอดีแซ่บ บ่ใหญ่เกินไป บ่น้อยเกินไป แต่ว่ามันแซ่บ เนื้อมันแน่นดี มันหวาน
แม่นอยู่
กับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มมันแซ่บนำ มันออกหวานๆ หน่อยๆ เปรี้ยว เผ็ด
เผ็ด
เผ็ดอยู่ แต่ว่ามันจะบ่เผ็ดแฮง เฮา นี่ล่ะ ไปหาเห็ด แต่กลับมากินนั่นกุ้งมังกร <laughs> ก็ขอบคุณพี่ชายที่เพิ่นได้มาให้เนาะ เพราะว่าเพิ่นสั่งมาเผื่อ อ่ะ กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามัก ถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
บ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ